คุณจะต้องดับไฟ ยี่สิบสาม คน
อ๋อ
แล้วเหลือสองคนสุดท้าย
ครับ
แล้วเราค่อยมาคุยกัน เชิญครับ
ได้ครับผม
เชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของเมฆอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
เอาละเราว่ากันไปตามเกมครับซึ่งหนุ่มโสดต้องเหลือสองสาวโสดเอาไว้แป้งเป็นนางแบบครับ ส่วนชูครีมนะครับอ่าเป็นกรดในกระเพาะอาหารนะ
อาชีพอาชีพเขา
อ๋อโอเคโอเคโอเคชูครีมเป็นดีเจและเป็นพิธีกรนะครับ คุณกำลังอยู่กับสาวโสดที่แตกต่างกัน อย่างเห็นได้ชัดสองแบบสองสไตล์เลย
ครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณได้ยินคำตอบของคำถามที่คุณเตรียมมาจากเธอทั้งสองคน
ครับ
ผมเชื่อว่าคุณจะตัดสินใจได้ว่าใครคือคู่เดทของคุณ ขอคำถามเลยครับ
โอเคครับก็ มีคำถามสำหรับคุณแป้งแล้วก็คุณชูครีมนะครับผมคำถามของผมคือคิดว่าสิ่งไหน ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมหรือนิสัยที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะแก้ไขเราอยากจะปรับปรุงหรือกำลังปรับปรุงอยู่ก็ได้ครับผม
เอาละครับอะไรคือนิสัยที่คุณอยากจะแก้ไข และอยากปรับปรุงหรือคุณกำลังทำมันอยู่แล้ว ชูครีมจะได้ตอบก่อนครับ
สำหรับชูครีมนะคะชูเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างร้อนค่ะเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบว่าทำงานเยอะมากแล้วบางทีใครที่แบบว่าทำงานไม่ได้ดั่งใจเราเราจะรู้สึกว่าแบบทำไมไม่เป็นเราไปทำนะอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตอนนี้เรากำลังปรับนิสัยตรงนี้เรื่อยๆเรื่อยๆถามว่าตอนนี้ดีขึ้นไหมดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากๆตรงนี้ค่ะชูก็ต้องแบบพยายามและควบคุมมันให้ดีที่สุดเพราะว่าเราทำงานกับคนหมู่มากแล้วก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้มันแบบได้มากที่สุดค่ะ
โอเคนี่คือคำตอบของเธอนะครับเธออารมณ์ร้อนและเธอพยายามควบคุมมันอยู่ แป้งเลยครับ
แป้งเป็นคนที่ค่อนข้างยึดติดกับอะไรมากเกินไป เหมือนแบบเราชอบใครคนนึงอะค่ะ แป้งอะชอบเป็นคนยึดติดกับคนคนนั้นมากเกินไป เหมือนแบบ จนเราเริ่มเริ่มให้ความสำคัญกับเขามากเกินไป จนเราเริ่มลืมตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเหมือนแบบว่าพยายามปรับปรุงตัวเองทำแบบกลับมารักตัวเองโฟกัสที่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอย่างเงี้ยที่ที่ที่กำลังแบบว่าอยากที่จะปรับปรุงตัวในเรื่องนี้ค่ะ
หนุ่มโสดคุณได้คำตอบแล้วครับ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือดับไฟคนหนึ่ง แล้วพาอีกคนหนึ่งมาเจอเราตรงกลางเวทีนะครับ
ครับ
คุณพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เชิญครับ
โอเคครับผม เอาแบ่งฝั่งงี้เลยเหรอ
เอ้า ยอมหนีอีกแล้ว เอาเพื่อนไง
เดินไปดูก่อนก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ เดินมาถามก่อนนะจะเดินมาถามก่อน เอาอะไรเอาจริงมาตี
โอเค เอาคุยก่อนได้เหรอครับ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
อ่าตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับผม
สามสิบค่ะ
อ๋อเหรอครับ แล้วตอนนี้ก็มีการแก้ไขสิ่งที่กำลังรู้สึกอยู่ใช่ไหม
ใช่ คือตอนเนี้ยแป้งก็เลยยังโฟกัสกับตัวเองออกกำลังกายทานอาหารคลีนนอนเร็วสวดมนต์ไหว้พระก็คือโฟกัสโฟกัสกับตัวเองอยู่นะตอนนี้ค่ะ
พยายามจะรักตัวเองให้มากขึ้นใช่ไหม
ใช่แล้วก็แบบว่าทำงานเยอะๆแล้วก็แบบนั่นแหละค่ะออกกำลังกายไปเที่ยวในสิ่งที่ตัวเองชอบทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ค่ะ
เดี๋ยวขอไปคุยทางนู้นนะครับผม สวัสดีครับคุณชูครีมครับ
ค่ะ
อ่าขอถามได้ไหมว่าตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างกับการที่แบบเราจัดการกับตัวเอง
รู้สึกดีขึ้นค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะเป็นคนอารมณ์ร้อนใช่ไหม แล้วพออารมณ์ร้อนเสร็จแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าการที่เราแบบอารมณ์เย็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันกลับกลายเป็นว่างานมันเดิน แล้วงานมันเดินได้อย่างโฟลว์มากๆณตอนนี้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเราพยายามทำตรงนี้อยู่ อย่างที่บอกค่ะก็คือมีแม่ที่แบบคอยให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะพี่ค่ะ ใช่ คืออันนี้ ก็แล้วแต่ทางพี่เมฆนะคะ แต่ว่าชูเป็นคนจริงใจมาก ถ้าเกิดนั่งยานตอนนี้ก็คงจะเห็นความจริงใจของชู ไม่เป็นไรค่ะ
เอาละครับเลิฟกูรูบนเวทีครับเชิญครับ ในโอกาสพิเศษแบบนี้นะฮะตรงวันตรุษจีนนะครับเพราะนั้นพี่คิมอวยพรคู่เดทหน่อยสิครับ
นี่แหละแม่
ก็ น่าจะ เป็นการที่เมฆใช้เซนส์บางอย่าง เพราะอีกฝั่งนี้ไม่ได้พูดเลย
ครับ
เออ
ฝั่งนี้มีเหตุผล แม่อยากจะบอกทุกคนว่าความรักมันไม่ได้เป็นเรื่องของเหตุผลมันเป็นเรื่องของแค่การเลือกกับการถูกเลือก
ครับ
แค่นั้นเองดังนั้นสองคนนี้ก็ขอให้ในเมื่อเลือกแล้ว
อืม
ก็ขอให้ประคับประคองกันไปนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
อืม
เอาล่ะ
ควรจะลองดูกันสักหน่อยเพราะเมื่อกี้คุณใช้เวลาตรงนี้ในการคิดคุณกำลังคิดอะไรอยู่ตอนเรื่อง
เอ่อจริงๆมีหลายปัจจัยมากเลยครับผมก็เมื่อกี้มีคนทักนะว่าทำไมไม่ลองเพ่งดูล่ะอะไรเงี้ย <laughs> ก็ลองเพ่งดูนิดหน่อยครับไม่มี
อ๋ออืม
ครับ
อะไรครับ
อืม
โอเค อาจจะเพ่งแต่อาจจะไม่ใช่ดวงอะฮะ
อาจจะไม่ อาจจะไม่ได้เพ่งดวงก็ได้
แต่ถ้ามาทางแป้งเพ่งไม่น่าจะมองหน้า
โอเค ฮะเอาล่ะแต่ที่แน่ๆนะครับนี่คือการปิดซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ที่เรียกว่าเป็นซุปเปอร์เดทจริงๆนะครับขอบคุณเมฆที่มาร่วมในรายการนะครับและทั้งคู่ไปเดทกัน
มีความรักและฉันมีความสุขแมชดีแบบนี้ไม่คบกันดีโปรดเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดเฝ้ารอ ไม่ได้พูด ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
สนุกนะ
สนุกอยากจะกลับไปเป็น สาวๆแล้วก็มาอยู่ในรายการนี้มั่ง
หรอ
แต่ไม่ได้แล้วสิเพราะว่า
มันย้อนวัยไม่ได้แม่
มันย้อนไม่ได้แล้วเพราะว่าเพราะว่าปีนี้
เท่าไหร่ละ
ห้าสิบเจ็ดแล้วค่ะคุณ
อ๋อหรอ
เออร้องเพลงมาสามสิบกว่าปีแต่งหน้าทุกวันร้องเพลงทุกคืนใต้ตาตีนกาเส้นหน้าผากล่องน้ำหมากมาครบเลยและผิวคนจีนนะ
อืม
เห็นชัดมากๆอยู่ตรงไหนก็เห็น
ไม่แต่ตอนนี้ที่ดูอยู่หน้าแม่ดีมากเลยมันกระชับ
แต่มันมีช่วงแก่ไง
อ
อืมื
ม
ถ้าเห็นหน้าเจนนิเฟอร์คิมปั๊บรู้เลยใช่ไหมว่าฉัน
ครับ
ต้องมาพูดถึงไตรลาจีน่าวันนี้ก็ภูมิใจที่จะนำตัวนี้มานำเสนอนะจ๊ะนี่จ้ะ ไตรลาจีน่าตัวใหม่ สิบสอง เอ็กซ์ จ้ะพัฒนาสูตรมายาวนานกว่า ห้า ปีนะคะคุณอันนี้
อืม
ในตัวนี้เนี่ยเขามี ไฟว์ ดี Matrix Color นะคะคุณที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไตรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ ไม่ว่าริ้วรอยในแนวตั้งคือหว่างคิ้วจีบปากล่องแก้ม หรือแนวนอนเส้นหน้าผากตีนกาใต้ตาต่างๆถ้าใช้ไตรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ ริ้วรอยต่างๆจะแลดูเบาบางและจางลงภายใน สิบสี่ วันค่ะคุณสารสกัดธรรมชาติอีกตัวหนึ่งที่ดีงามมากคือนั่นคือสารสกัดจากดอกโฮย่าค่ะคุณไตรลาจีน่าตัวเก่าบอกว่าชุ่มชื้นแล้วตัวนี้ต้องบอกเลยว่าฉ่ำกว่าเดิมหลายเท่าค่ะคุณและถ้าคนที่เคยใช้อยู่แล้วจะรู้ทันทีว่าโอ้ยตัวนี้มันดีกว่าตัวเก่าเนอะ ส่วนคนที่ยังไม่เคยใช้ให้ลองตัวที่ดีที่สุดตัวนี้เลยค่ะไตรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ แล้ววันนี้ วันตรุษจีนค่ะคุณซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งไม่ต้องคิดไปรอวันอื่นวันนี้ดีที่สุดไม่มีอีกแล้วแน่นอนมีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอด ไตรลาจีน่านะคะวันนี้เริ่มต้นกันที่ สองร้อย สายค่ะเราจะได้นี่ค่ะคุณไตรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ สอง กระปุกใหญ่ และสองกระปุกเล็กขนาดพกพายังไม่พอค่ะเราให้โลชั่นน้ำหอมเข้าไปอีกหมดนี่นะปกติ หนึ่งหมื่นกับสี่ร้อย บาทวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้นานตั้ง สามสี่ เดือนเช้า สิบห้า บาทเย็น สิบห้า บาทคุ้มสุดๆบอกแล้วเป็นคนช่างเลือกทำอะไรก็ต้องคุ้มทำอะไรก็ต้องดีลองเองกับตัว ใช้แล้วมันดียิ่งมั่นใจกล้าพูดเต็มปากว่ามันดีจริงๆตรุษจีนนี่เขาแจกแค่อั่งเปากันใช่ไหมแต่เราแจกโลชั่นน้ำหอมตัวนี้เลยนะคะปกติหลอดนี้หลอดเดียวเนี่ย หนึ่งพัน บาทคุณเฉพาะตรุษจีนวันนี้ฟรีในเซ็ตค่ะโทรมาที่
ครับ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอด ไตรลาจีน่าคุณจะได้สองกระปุกใหญ่นะคะนี่และสองกระปุกเล็กขนาดพกพาและแถมนี่เลยค่ะโลชั่นน้ำหอมเข้าไปอีกหนึ่งนะคะห้าชิ้นนี่ค่ะปกติ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทวันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และอีกอย่างนึงคือดาราตัวพ่อตัวแม่เขาใช้กันเยอะมากถ้าไม่ดีจริงอ่ะใครจะมานั่งยันนอนยันติดต่อกันตั้งหลายปีและไตรลาจีน่าเรามีทั้งหมดมา สิบห้า ปีแล้วค่ะคุณ
อาซอครับ
ค่ะ
โอกาสวันมงคลแบบนี้ฮะ
ค่ะ
ไตรนาจิน่าในสีเขาก็แดงเข้ากับเทศกาลอาซอ
เข้าตรุษจีนเลย
จะเพิ่มสายอีกสักนิดสักหน่อยได้ไหมครับอาซอครับ
เดี๋ยวหาว่าซ้อใจไม่ถึงนะคะอาซ้อให้ไปอีกเลยค่ะสิบนาทีไม่จำกัดสายนะคะ
ครับ เอ อ อย่างงั้นครับอาซอครับใจถึงมาก
อ่ารีบรีบโทรเลยค่ะ
อ่าความใจถึงอาซ้อนะคะโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
โอเค
ไลน์ แอด ไตรจีน่า คุณจะได้ สองกระปุกใหญ่ สองกระปุกเล็กและนี่ค่ะโลชั่นน้ำหอมห้าชิ้นนี้ปกติ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทวันนี้จ่ายเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะย้ำย้ำว่าโปรนี้มีวันนี้วันเดียวเท่านั้นรายการนี้ที่สุดท้ายอย่าให้พลาดเชื่อเจ้นะคะคุ้มกดเลยที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
เอาละฮะเรียกว่าวันนี้ Love Guru ของเรานะฮะ
ค่ะ
มาในวันปิดซีซั่นมาในวันมงคลแบบนี้โอ้โหเรียกว่าโอกาสสำคัญต้องเห็นสุภาพสตรีท่านนี้ครับเจนนิเฟอร์คิ
ขอบคุณค่ะ
ม
ความสุขและความสนุกยังไม่จบแล้วมาตามลุ้นตามจิ้นฟินกันต่อกับ mission ลับที่จะทำให้หนุ่มโสดและสาวโสดของเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ว่าแต่ mission จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลย
ทำยังไงก็ได้ให้คู่เดทของคุณโยกหัวเบาๆด้วยความเอ็นดูโดยที่คุณห้ามบอกให้เขาทำ คิดว่าน่าจะยากนะ <laughs> จะทำยังไงให้เขาแบบว่าโยกหัวเรา ด้วยความเอ็นดูเหรอก็ต้องลองดูอะค่ะเดี๋ยวลองดูเราลองดู
แล้วตอนนี้ยังเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้โอเคแล้วคือพอพอเราเริ่มแบบมาโฟกัสตัวเองเราได้ลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำได้ไปในสถานที่ที่เราไม่เคยไปก็รู้สึกว่ามันก็มีคนอีกหลายคนนี่นาที่มันรักเรา
อืม
มีคนอีกหลายคนนี่นาที่เขาเป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วปกติเป็นคนติดแฟนไหมคะหมายถึงว่าเวลามีแฟน
อือฮึ ค่อนข้างติดพอสมควรนะใช่
จริงเหรอติด skinship ไหม
ติดมาก
ยังไงเหรอมีมีแบบ
ถ้าสมมติสมมตินั่งรถก็จะต้องแบบ
อ๋อ
อะไรเงี้ย
อย่างนี้
Right by your side with arms.
ชอบชอบคนขี้อ้อนไหม
ชอบชอบชอบครับแล้วแล้วแป้งล่ะ
จริงเหรอคะ
ชอบออนไหม
แป้งชอบอ้อนใช่ค่ะ
อ่าจริงๆผมเป็นคนชอบ take care คนมากๆใช่
เอ้ยจริงเหรอ อ๋อ
ชอบ take care ชอบชอบ skinship ชอบใช้เวลากับคนรักอะไรเงี้ยครับผม
อ่าโอเคโอเคโอเคเลย
โอเคเลยแปลว่า
<laughs> ดีค่ะ
ดีเป็นเหมือนกันใช่ไหม
การเดินทางของซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สิ้นสุดตรงนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณสามสิบสาวโสดและทุกคน และ Love Guru ทุกท่านหนุ่มโสดทุกคนที่มาเป็นส่วนหนึ่งของ Take Me Out Thailand และความสนุกสนานที่เดียวในโลกเกิดขึ้นที่นี่ทุกสัปดาห์เพราะว่าทุกคนจริงๆแต่คุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้า เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่
ของใคร ตอบ
แม่ถามแล้วทำไมไม่ตอบ
คิดจะมาคบลูกแม่มีแฟนมาแล้วกี่คน
เจ้าชู้ไหม
เราอะซักผ้าเป็นปะ
ชอบแบบนี้เหรอ
โอ๊ยแม่ ถามขนาดนี้จะได้ไหมผู้ชายอะ
เออ
ไปเดทกัน เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ กลับมาทวงบัลลังก์รวมตัวคนโสดที่คราวนี้พวกเราขอพ่วงแม่มาช่วยเลือกผู้
แล้วพบกับพวกเราในรายการ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ คุณแม่ขอเลือก
เพราะฉะนั้น คิว อาร์ Code มุมจอสแกนเลยครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเราเพื่อจะได้มีบรรยากาศพิเศษแบบนี้ครับ รีบเลยครับ
และถ้าคุณผู้ชมคาดหวังว่าจะเห็นพิธีกรหญิงคนใหม่บอกเลยนะคะว่ายังคนเดิมแต่หน้าใหม่ค่ะ เพราะดิฉันมี เอ็ม ที ไอ ที่ดูแลความสวยดิฉันอยู่ตลอดเวลาค่ะ
และเรียกความสนุกกลับมาดูย้อนหลังได้เสมอนะครับที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ที วี ธันเดอร์ ออฟฟิเชียล และนี่คือความสนุกที่เดียวในโลกที่จะกลับมาในสัปดาห์หน้าพร้อมซีซั่นใหม่ครับเพราะนี่คือ Take Me Out Thailand วันนี้สาวโสดไม่ได้มาคนเดียวแล้ว
ค่ะ
พาแม่มาช่วยตัดสินใจเลือกหนุ่มโสด ในรอบแรกสิทธิ์ในการดับไฟอยู่ในมือคุณแม่เท่านั้น ถ้าคุณชอบเขาแล้วแม่ไม่เอาก็ถือว่าเศร้าไปนะฮะ
ลูกสาวแม่ไม่เหมาะสมกับเขา
เฮ้ยอะไร
แม่แรงมากอะไรอ่ะ
ลูกสาวฉันสร้างหายนะให้บ้านนี้แน่